แล้วก็เจริญพรโยมแม่เสงี่ยม
ค่ะนมัสการค่ะ
กับครู เต้าเนาะ
ค่ะคุณเต้าค่ะ
วันนี้ก็ ขอเจริญพรอีกครั้งหนึ่งว่าเปิดโอกาสให้อาตมาได้เข้ามา ในบ้านจริงๆวันนี้ก็ถือว่า พระเนี่ยออกกลางคืนก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ <laughs> แต่วันนี้ก็มีโอกาสโยมเปิดโอกาสให้เข้ามานะก็ ที่มาวันนี้ก็มี เหตุอยู่ สักสองสามอย่างก็คือ ประเด็นหลักๆก็คือ <coughs> เหมือนที่ได้กล่าวไว้แล้วว่า แถวนาแสงนะโดยเฉพาะ ที่วัดที่ญาติโยมแต่ละคนเนี่ยเวลาทั้งใส่บาตรทั้งไปวิหารวันพระก็ตาม ส่วนใหญ่จะมีผู้สูงอายุกันเยอะ
ค่ะ
แล้วสังเกตดูบ้านที่นี่ก็แต่ละหลังส่วนใหญ่ก็อยู่กันคนเดียว
ใช่
ครั้งแรกที่มาใหม่ๆก็เห็นโยมแม่เคยคุยกับโยมแม่ว่าโยมแม่อยู่คนเดียว ตอนนั้นนายโยมไปธุระอะไรเงี้ยเนี่ยก็เลยเอ๊ะอยู่กันได้ยังไงก็ถามว่าอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ค่ะ
พอรู้มาอยู่ยังไงนะฉะนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาตมาจะถามอยู่ประมาณสักประเด็นสองประเด็นนะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือจะถาม ครูก่อนนะจะถามครูคนหลักเลยว่า
ค่ะ
ในฐานะที่ ครู มีแม่ในฐานะเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
ครูเต้าดูแลแม่ยังไงเพราะว่าเท่าที่รู้ครูเต้าก็เป็นข้าราชการครูด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ประจำอยู่ทุกวันที่นี่นะเกษียณแล้ว
เกษียณมาแล้วค่ะ เกษียณมา 4 ปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ค่ะ
ดูแลท่านยังไงอ่ะลองเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม
แนะนำตัวผ่านกล้องนิด
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อครูจินตการเสานอกค่ะชื่อเล่นบ้านเราก็เรียกครูเต้า เป็นครูชำนาญการพิเศษ เกษียณราชการมาได้4 ปีแล้วค่ะจากสบตามวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลำปางเขต2ค่ะ
อ๋อ
ก็คุณยายก็มีลูก3 คนคุณเต้าเป็นลูกคนโตเป็นผู้หญิงแล้วคนที่2ก็เป็นน้องชายเป็นพ่อค้าอยู่เชียงใหม่ แล้วคนที่3ก็ เป็นผู้รับเหมาธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วทีนี้ตัวเราเป็นพี่ เราก็ต้องดูแลทุกอย่าง ทั้ง ไร่นาสวนส้มโอสวนลำไย
อืม
นา สวนสักแล้วก็ คุณแม่ด้วย
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็มีหน้าที่เลี้ยงหลานอีกต่างหาก
อืมอืมอืม
หลานมี2 คนแต่ได้เลี้ยง1 คนอีกคนอยู่ที่เชียงใหม่
อ๋อ
ค่ะก็ต้องขับรถไปส่ง
วินเทอร์นะตัวเล็กๆวินเทอร์เก่งๆนะ
วินเทอร์กำลังจะขึ้นป .1 ค่ะ
ใส่บาตรทุกวัน อ่า
ต้องรับส่งทุกวัน
อ่า
เลี้ยงดูทั้งวันแล้วก็รับส่งทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น
อืม
แล้วมีบ้านอยู่2 ที่อยู่ที่เกาะคาที่หนึ่งแล้วอยู่ที่นาแสงที่หนึ่ง
อ๋อ
ก็ส่วนมากก็ จะอยู่กอคา5 วันอยู่นาแสง2 วันแต่ปกตินี่ก็จะต้องเอายายไปด้วยแต่ถ้าวันไหนยายแบบไม่สะดวกห่วงเรื่องจะใส่บาตรพระก็ยายจะอยู่นี่คนเดียว
อืม อืม
ตอนที่เป็นข้าราชการครูก็อยู่กับแม่นี่แหละค่ะ
อืม
ก็ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องอาหาร
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
86ค่ะ
86เหรอ
จ้ะ โรคสีโรคไม่เป็นไม่มีสักอย่าง
เหรอ
ไม่เป็นโรคอะไรสักอย่างปกติทุกอย่าง
คุณเต้าดูแลแม่ยังไงนะว่าเอ๊ะ
คือนิสัยแม่เนี่ยหนึ่งแม่จะเป็นคนที่มีระเบียบ สะอาด แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอาหารมากแล้วก็ เหล้า บุหรี่เมี่ยงไม่มีเลยแม่ไม่แตะต้องเลย
อืม
ตั้งแต่เด็กๆละไม่เลยลูกอมของดอง ของอะไรที่หมักดองแม่จะไม่ทานแล้วไม่ทำแล้วเราก็ได้ไปด้วยเราก็ไม่ทาน
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็บ้านแม่กินผงชูรส แล้วแม่จะกินไม่ค่อยมากกินนิดเดียว เขากระเพาะน้อย
อืม กินรสดีนิดเดียว
อ๋อจะใส่รสดีนิดหน่อย
นิดนึง
ได้เล่าให้อาตมาฟังมันที่บ้านไม่ทันผงชูรสเลย
ผงชูรสไม่
อืม แล้วเวลาโยมแม่นะมาถามโยมแม่มั่ง โยมแม่เวลาครูเขา ไม่อยู่สมมติว่า ครูบอกว่า
อ่า ใช่อยู่กอคา
5 วัน
ค่ะ
อยู่เกาะคาใช่ไหม
แม่อยู่คนเดียว
ซึ่งอยู่คนเดียวแม่เนี่ย <laughs> อยู่กันยังไงได้อาหารการกินกับข้าวอะไรอยู่ยังไงคน86เนี่ย
แม่ตื่นกี่โมง
เนี่ย ตื่นกี่โมงเนี่ย
ตื่น5 โมงก็ตื่นละ
ตื่นตี 5
ตี 5
ตี 5
อย่าง
ตื่นมาทำอะไรตี 5
กับข้าวมากับหุงข้าวทำกับข้าว
เอากับข้าวนี่ทำยังไง
กับข้าวก็ เด็กก็ซื้อไว้ในตู้เย็น
ครูเต้า
อ๋อ
จะซื้อทั้งหมูทั้งไข่ทั้งผักทุกอย่าง เต็มตู้เย็นเลย
อ๋อให้ครบเลย
ค่ะแม่ไม่ไปตลาดเลย
อ๋ออ๋อ
ทุกอย่างมีหมด แล้วแม่ก็บางทีก็เตรียมไว้ตอนเย็นแต่ตอนเช้าก็จะ
อืม
ทำอะไรอ่ะก็เพื่อจะใส่บาตร
อืมอืมอืม
แม่จะใส่บาตรเพราะตรงนี้เป็นจุดแรกเลยที่จะใส่บาตรออกจากวัดมาค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ตอนเย็นก็เตรียมของที่
ค่ะ เตรียมไว้วัตถุดิบไว้
อ๋อเตรียมตั้งแต่ตอนเย็นเลยใช่ไหม
ค่ะแต่มาปรุงกันตอนเช้า
ก็เอาจากตู้จากตู้เย็นอ่ะนะ
จ้ะ จ้ะ
ปรุงตอนเช้า
แล้วก็แล้วแต่เราอยากจะ
ก็ไม่
ใส่บาตรอะไร
ก็ไม่ทันเตรียมมาตั้งแต่เย็นเลย
นะ อ๋อ อ๋อเตรียมตั้งแต่เย็นเลยใช่ไหมอืม
ส่วนมากแม่จะเน้น ผัก
อืม
ไก่ไม่ค่อย
อืม
หมู
ผักแล้วหมูไข่ไก่
ไข่
อืม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไก่ไม่กิน
ไม่กิน
เนาะไม่กินไก่
เนื้อก็ไม่กิน
เนื้อก็อ๋อเนื้อก็ไม่ทานเลย
กินหมู
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
หมูกับไข่ไข่ก็เป็นหลักเหมือนกัน
อืม
ปลาทูบ้าง
อ่าไป
ปลาสดบ้างใส่ตู้เย็นไว้
อืม อืมพวกข้าวนี่ต้องเน้นกับข้าวอะไรเน้นที่มัน อย่างข้าวต้มอะไรจำเป็นต้องทานไหมหรือยังไง
ทานจ้ะ
ช่วงไหนช่วงเช้าด้วยอะไร
ข้าวต้มล่ะ ข้าวต้มตอนเช้าจ้ะ
อ๋อ
บางครั้งก็ตอนเย็น
ตอนเย็น
เหรอ
จ้ะ
อ๋อคืออาหาร
จ้ะ
เพื่อสุขภาพของเราด้วย
จ้ะวันนั้นก็เอาไปใส่บาตรวัด
ใช่
ต้มข้าวไป2-3 ถุง
อืม
ไปใส่บาตร
อ๋อมีหน้าบางวันเคยเห็นคือจะมีโยมอยู่คนนึงอะพอดีอาตมาก็สุขภาพเรื่องลำไส้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันมีโยมอยู่คนจะใส่คือเขารู้ว่าอาตมาลำไส้ไม่ดีไงพี่โยมศักดิ์ไง ก็ได้มีโอกาสคุยกันก็ เธอโยมก็ใส่ทุกเช้าทุกเช้าบางวันเอ๊ะทำไมวันนี้มีเยอะ <laughs> แสดงว่าโยมใช่ไหม
ต้มข้าวแล้วทอดปลาทอดหมูทอดอะไรจิ้มไข่เค็มด้วย
อ๋อ อ๋อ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 
แม่เขาจะเป็นมีปัญหาเรื่องการเดินกระดูกทับเส้นไง
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนตอนวัยทำงานนะแม่จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก
อืม
ทำงานสุดยอด
อืม
มีแต่คนจอง
อืมอืม
เอามือกันอ่ะปลูกน้ำอะไรมาแม่ก็จะเป็นคนที่ทำ
อืม
รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไว
อืมอืมอืม
ทำงานหนัก และเป็นช่างตัดผ้าช่างเสริมสวย
อืม เดี๋ยว
ทำนาทำไร่ทำทุกอย่างเพราะว่าบ้านเรามีลูกสามคนน่ะ
อ๋อ
คือเรียนหนังสือทุกคน
เนี่ยสามารถส่งลูกเต้าเรียนหนังสือได้เนี่ย
แกมาก็ไปค้าขายที่เชียงใหม่
เป็นค้าขายส่งลูก
เหรอ อ๋อแต่ก่อนค้าขายอยู่เชียงใหม่
จบเชียงใหม่ทุกคนเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
แม่ทำงานหนัก
อืมอืมอืม
เพิ่งมาเดินลำบากมาได้2-3 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม
แม่เขาก็อายุยืนแม่ของยายอ่ะ 91
อืมอืม เหรอ
ตระกูลนี้จะอายุยืน หมด
อืม เอาแล้วเรามาดูเรื่องอาหารเนี่ยโยมแม่ก็ได้เล่าไปแล้วแล้วเรื่องการ ในกรณีสมมุติว่ากิจกรรมงานต่างๆที่เราทำอาหารทำอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ เวลาว่าง ขึ้นมาโยมแม่ทำอะไร
เวลาว่างก็ทำ ปฏิบัติในบ้าน
ทำงานบ้าน
อ๋อทำงานบ้านเหรอ
บ้านสะอาดสะอ้านหมดเลย
นี่ก็ไม่เขาไม่เรียกเวลาว่าง
เคย
<laughs> คือทำเป็นกิจวัตรไม
เคย เคยให้เพื่อนมาทำงานบ้านเขาก็ไม่ถูกใจทำเองหญ้าเยอะเอาหมดเลย
่ให้ว่างมือ อื ม เออ
ได้หญ้าเอง
มันขณะที่เราทำงานบ้านเราไม่ค่อยให้ว่างมือมันรู้สึกยังไงมันทำไมต้องทำ
ออกกำลังเนาะ
มันสบายออกกำลังกาย
อ๋อได้ออกกำลังกายด้วย
จ้ะจ้ะ
สบายใจด้วย
จ้ะ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไรมาก
จ้ะ
อ๋อน่าอาตมาก็จะถามว่าเออคนที่อายุขนาดนี้แล้ว มีปัญหาเรื่อง หลังใช่ไหมกระดูก เส้นกระดูกทับเส้นนะเนาะ
ค่ะ
ว่า ก็จะถามว่ามันมีความกังวลพวกนี้ไหมเรื่องสุขภาพมีความกังวลเรื่องเราแก่เฒ่าชราแล้วเนี่ย
ไม่คิด
เรามีกังวลไหมตรงเนี้ย
ก็ไม่กังวล
ไม่คิดเลย
เหรอ เลย
ถ้าเราทำเราก็สบายใจ
ก็คือหากิจกรรมทำ อ๋อทำโน่นทำนี่ตลอด
อย่าไม่ได้ว่างเลย
ไม่ค่อยว่างเลยใช่ไหม
อ๋อ
การฝีมือก็สวย
เหรอ
เมื่อก่อนสารอะไรสวย
คือไม่ปล่อยให้จิตมันว่างได้คิดอะไรเรื่อยเปื่อยใช่ไหม
จ้ะ
นิยมรู้ไหมตามหลัก เรื่องกรรมฐานนะ พระพุทธเจ้าจะบอกให้อยู่ปัจจุบัน แสดงว่าโยมนี่อยู่ปัจจุบันทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมไม่ว่างเพราะมันไม่ว่างจิตเราไม่ต้องคิดถูกไหม
จ้ะ
เนี่ยเห็นว่ามันก็ความทุกข์มันก็ไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
ซึ่งบางคนบางทีอาตมามีโอกาสได้คุยได้สัมภาษณ์บางทีบางคน เครียด คิด เพราะไม่หากิจกรรมแบบนี้อาตมาสังเกตดูว่าที่โยมน่ะ โยมแม่เข้ามาดูบ้านช่องสะอาดสะอ้านเนี่ยอ๋อสาเหตุคือ
ค่ะ
โยมแม่ได้ทำความสะอาดอะไรตลอดเวลาในโทรศัพท์ของใคร
ถ้าลูก
เนี่ย
ไม่อยู่ก็ยายทำหมดเลย
เอาไม่เป็นไร อืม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 
ปัดบ้านกวาดบ้านถูบ้าน
อืมได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อาตมาเห็นบางทีไปกวาดเห็นไปกวาดใบมุงใบไม้ในวัดด้วย
ไป
นั่นก็ถึงว่าเอ๊ะเนี่ยดูสิเนี่ยแล้วเข้าวัดเอาที่สำคัญกับเรื่องวัดเนี่ยเรื่องใส่บาตรทำไมต้องใส่ทุกวัน
ก็ ห่วงวัดห่วงพระ
หลวงพระจะไม่มีฉัน
ต้องไปทุกวัน จ้ะ
อ๋อ
ต้องไป
อ๋อ
บางทีท่านทำบางทีท่านก็ไม่ได้ทานของที่พระนะบางทีท่านก็มันต้มข้าวต้มทานบางทีเพราะ
เหรอ
จ้ะ
ว่าฟันไม่ค่อยดี
อ๋อทำถวายพระก็ทำไปต่างหากเลย
ทำถวายพระ แล้วก็มาทำของตัวเองอีก
อ๋อของตัวเองก็ทำแบบง่ายๆ
ยิ่งศีล8
อ๋อ
ค่ำศีล 5 ค่ำอย่างเงี้ยนะ โอ้แม่ก็ทำแบบ ทำให้พระบางที เราได้กินนิดเดียว
อืม
แต่ต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่สะดวกเราอยากจะซื้อแต่แม่ต้องทำ
อืม อื
ไม่เต็มใจถ้าซื้ออ่ะ
ม โอ้
บางทีเราไม่มีเวลา
อืมอืมอืม
ค่ะ
นี่ก็ ที่จะเป็นโยมแม่เชื่อเรื่องบุญไหม ที่ใส่บาตรทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
จ้ะ
เชื่อว่าบุญจะช่วยให้เราอายุยืนแข็งแรงไหม
ก็ขอให้ บุญช่วย
อ๋อเรามีความเชื่ออย่างนั้นด้วยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เห็นวันพระก็ไม่เคย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษา
ขาด อ๋อเวลาใส่บาตรใส่อะไรแต่ละครั้งก็ระลึกถึงอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
อ๋อให้บุญได้ช่วยรักษาอืมอืมอืม แล้ว ศีลที่นี่เขาเป็นหมู่บ้านศีลห้า
ค่ะ
นะศีลห้าเป็นยังไงเรื่องศีลโยมแม่มองว่ายังไง
ไปศีลห้าก็ วันพระวันใดก็สวดมนต์ไหว้พระเข้านอนก็ไหว้พระ
อืม
ทุกวัน
เหรอทำทุกวันด้วย
จ้ะ
อ๋อ
ก่อนนี้ยายสวดทุกวันสวดพระหงส์สวดชินบัญชรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวดแล้วมัน จิตใจมันหลงหลงลืมลืม
อ๋อหลงหลงลืม
จ้ะ
เหนื่อยด้วยใช่ไหม
จ้ะสวดนานก็ไม่ได้
นั่งนานมันจะเหนื่อย
โยมแม่ว่าไอ้ศีลให้ห้าข้อเนี่ยปกติโยมแม่เนี่ย ได้สมาทานตั้งใจสมาทานอะไรเป็นพิเศษไหมในห้าข้อ ตั้งแต่ข้อแรกเอาสมมติข้อแรกเนี้ย ไม่ฆ่าสัตว์
ได้ทุกข้อเนาะ
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำบาปทำอะไร
โยมตั้งใจเลยไหม
จ้ะ
สมมติว่าเห็นอะไรเนี่ย วิ่งผ่านวิ่งอะไรเนี่ยโยมจำเป็นต้องไหม
ก็ไม่ต้องทำอะไรมัน
เหรอ
ไม่ใช่
ยุงมากัดเนี่ย
อ๋อมันก็ ปัดออกไป
ไม่ต้องไปตบให้ตายใช่ไหม คนส่วนใหญ่คือจะตบไง บางคนตบยุงตบไม่พอนะมีไอ้เครื่องช็อตนะมาไล่ช็อตเลย <laughs> ใช่ไหมบางคนเนี่ย
บางครั้ง
นะแสดงว่า โยมได้สมาทานศีลทุกวันพระแล้วก็ <coughs> เอามาใช้จริงๆถูกไหม
จ้ะ
ก็ไม่คิดจะฆ่าสัตว์ ใช่ไหม เพราะอาหารที่เราซื้อมาส่วนใหญ่ ลูกสาวก็เอามาแช่ตู้อาหารที่ตายแล้วเนาะ
จ้ะ
ในส่วนที่สอง ก็คงเข้าใจไอ้คำว่าอทินนาไม่ลักทรัพย์ไม่เอาของคนอื่นนะ
จ้ะ
แสดงว่าศีล ในห้าข้อเนี่ย ที่ฟังดูจากโยมแม่พูดเนี่ย อาตมาเชื่อว่าโยมแม่ก็น่าจะ ได้ครบแต่อาตมาเป็นห่วงคนส่วนใหญ่คิดว่ารักษาศีล สมาทานศีลเนี่ยทุกข้อจะได้แต่ส่วนใหญ่จะพลาดส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นข้อสี่
สุราเมรยะใช่ไหม
ไอ้ไม่ข้อสี่
ก็สี่อะไรนะ
ข้อสี่คือมุสา
เออมุสาเนาะ
มุสามันก็จะมีมุสามี พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ คนส่วนใหญ่เนี่ย แบบลืมตัว ไอ้โกหกอาจจะ เผลอโกหกบ้าง
จ้ะ
ใช่ไหมโดยส่วนใหญ่นะไม่มีเจตนาหรอกเช่นบางคนพ่อค้าแม่ค้าก็ โอ้ยแม่ค้าลดให้หน่อยนะสมมติราคา10 บาทแม่ค้าลดให้หน่อยโอ้ยฉันได้บาทเดียวนะซึ่งจริงๆอาจจะได้2 บาทใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมนะ
โกหกเพื่อให้คนมีความสุข <laughs> ก็โกหกไปเหอะ
แต่ไอ้ตรงนั้นน่ะอาตมาห่วงอ่ะไอ้คือคำว่าอีกคำคือส่อเสียด ชอบไปพูดกันแนะกันแหนคนโน้นคนนี้ให้แตกแยกกัน โยมมีไหม
แล้วไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอืม
ปกติแม่ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยไปคุยกับใคร
เขาชื่อเสงี่ยม
เออ อ๋อ
สงบเสงี่ยม
อ๋อ
ตั้งชื่อให้
ไม่ค่อยสูงสิงกับ
อืม
เฒ่าผู้แก่ที่อยู่กับข้า
คนเท่าไหร่
อ๋อ
ตั้งชื่อให้
อ๋อถึงเลยได้ชื่อว่าเสงี่ยม
จ้ะ
อ๋อก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่างนั้นโอ้ดีดีดี
เขาเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนพูดน้อยเรียบร้อย
อืม อืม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  แล้วกลางค่ำกลางคืนเวลาก่อนหลับก่อนนอนเนี่ย เรานอน ดึกไหมหรือปกติ
บางครั้งก็
จัดเวลายังไง
3 ทุ่มบางครั้งก็4 ทุ่ม
เออ
เพราะอะไรดูมวยใช่ไหม
ดูทีวีบ้าง
อ๋อดูทีวีบ้างใช่ไหม
เป็นบางวันที่มีมวย
บางครั้งก็เปิดทีวีไว้ก็ หลับ ทิ้งไว้
อ๋อทิ้งไว้ก็หลับไป อืม
ยายชอบดูกีฬาค่ะ
เหรอ
กีฬาทุกอย่าง
วอลเลย์บอลทุกอย่าง
เหรอ
กีฬาทุกอย่างชอบหมดเลย
ที่นอนดึกเพราะมีรายการพิเศษ
อ๋อ
ฟุตบอลอะไรดูหมดเขาชอบดูกีฬา
เออ เออเออเออเพลิดเพลินเพลิดเพลินทำมึงธรรมะอะไรฟังมั้งไหม
ฟังจ้ะ
เหรออ๋อฟังธรรมะด้วยอืมอืม
เมื่อก่อนมีเทปเป็นม้วนเนาะ
อยู่เชียงใหม่ก็ทำทุกวันแหละเทพอะ
อืม อืม
ที่
อืม
วัดอะไร เนี่ยก็ดอยสุเทพอะ
อ๋อ
สวดทุกวันก็เปิดทุกวัน
อืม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  หลับก็ไม่ถือว่าหลับยากใช่ไหม
หลับไง
อ๋อหลับง่ายใช่ไหมเออแสดงว่าเราทำกิจกรรมทำงานทั้งวันใช่ไหม
อย่า
มันก็ทำให้หลับง่ายก็ถือว่าดีถือว่าดี
นอนแล้วเปิดทีวีดูหลับไปทิ้งทีวีไว้
อืม อืมอืม อ้าว
อันนี้นะท่าน อายุย่าง91จะให้แม่เป็นองค์กฐินอีกครั้งหนึ่งประธานอีกครั้ง
อ๋อ
เพราะปีแล้วไม่ใช่ปีนี้นะ
ปีก่อนที่สร้างศาลา
ปีก่อนน่ะ
อืม
เนี่ย
เป็นสารบาทได้330,000ให้แม่เป็นองค์กฐิน
เหรอ
จ้ะ
โอ้ยสาธุอาตมาสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยนะ อ้าวสุดท้ายเนี่ยดูฝนทำท่าจะลงแล้ว
ฝนตกฝนตกค่ะ
เดี๋ยวให้ก่อนจะไปถามโยมตอนสุดท้ายถามโยมแม่ก่อน โยมแม่ ฝากข้อคิดให้คนที่ติดตามดูโยมแม่หน่อยว่า เราอายุขนาดนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ควรจะวางตัวยังไงนะจะได้ไม่คิดไม่กังวลอะไรลองคุยให้คนฟังดูดิมองทางนี้มองทางนี้เออ
วางตัวจะได้
เออ เออให้ทำตัวยังไงให้สุขภาพถึงดี
มันจะให้สุขภาพดีก็ไม่ให้เครียด ให้จิตใจสบาย ไม่คิดอะไรก็
ต้องกินเหล้าเมายาไหม
ไม่กินเหล้าไม่กินยาไม่สูบบุหรี่
อืม
ไม่กินของหมักของดอง
อืม
ตอนจะหลับก็นอนได้ให้สบาย นอนหลับดี ตื่นดีตี 4 ตี 5ก็ตื่นแล้ว
อืมไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน
ทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน
อืมอืมโอ้ดีเป็นแบบอย่างแล้วใครก็อยากอายุยืนก็เนี่ย ก็ ปฏิบัติตามโยมแม่แล้วกันนะ
จ้ะ
เนี่ยนะเอามาถามลูกสาวตอนสุดท้าย
ค่ะ
ลูกสาว จะให้ฝากข้อคิดว่าถ้าเราจะดูแลนะอย่าง น่าจะคือประสบการณ์จริงถ้ามีใครก็ตามมี
ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่จำเป็นต้องดูแล เราจะดูแลยังไงช่วยแนะนำฝาก
ค่ะก็อันดับแรกก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยค่ะ ต้องเน้นเรื่อง เรื่อง คุณค่าของอาหารก่อนว่าต้องทานอะไร เป็นปลาเป็นอะไรพวกนี้
เอาตอนช่วงเราซื้อใส่ตู้เย็นไว้อะนะ
ใช่ ถ้าค่ะก็คือจะซื้ออาหารไว้ให้แม่ไว้ก่อนเพื่อจะทานอะไรก็แล้วแต่ท่าน
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
อาหารก่อนแล้วก็เรื่องออกกำลังกายก็ให้ แบบให้ไม่หนักเกินไปอย่างเงี้ยแต่แม่ก็ยังทำหนักอยู่แล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่อง
อืม
การถ่ายการอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่เนี่ยผลไม้ทุกชนิดแม่ชอบผลไม้
อืม
และดื่มน้ำก็เยอะนะคะแล้วก็ของมึนเมาแม่จะไม่แตะต้องเลย
อ๋อ อืมอืม
ค่ะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะ
อืม
แม่ทำเป็นตัวอย่างเราก็เลยทำตาม แม่บังคับแม่ให้เราเขาไม่กินลูกอมลูกอะไรเราก็ไม่กินลูกอมไปด้วยอย่างเงี้ยของหมักดองแม่ไม่กินเราก็ไม่กินเราก็ทำตามแม่
อืม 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 อืม
นะบางอย่างเราก็เสนอแนะให้แม่เป็นบางอย่างบางอย่างไป
แล้วก็ กินจืดๆไปกินเผ็ด
กินจืดด้วย
อ๋อกินจืดไม่กินจืด
ค่ะ
กินชอบกินต้มกินผัดกินอะไรจืดๆหน่อย กินผักเยอะๆ
อืม อ๋อกินผักเยอะๆเนาะ
ค่ะ อาหารการกินเนี่ยเป็นสำคัญอันดับแรกเลยแล้วต่อไปก็เรื่องสมาธินี่ค่ะ
อืม อืม
ทานข้าวเสร็จแล้วก็หาผลไม้มากิน
อ๋อสมาธิหมายความว่าไง
ก็ท่านอยู่คนเดียวยังไงยังไงเราต้องอยู่ให้ได้ จิตใจต้องจิตต้องมั่นคงจิตต้องแน่นอะ ยังไงอะคนอื่นเขาอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ไงอย่างเงี้ยให้แม่มีแบบมีจิตเข้มแข็งโดยอัตโนมัติ
อืม
เขาก็อยู่ได้อะค่ะ
อืมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งสมาธิอะไรแต่ว่าขอให้เรามีใจตั้งมั่น
ใช่ จิตมันเข้มแข็งไปก่อนสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็ดีอะค่ะ
อื
ค่ะ
มอืม
สุขภาพจิตสำคัญ
เนี่ยดี
ตั้งใจ
จิตใจสบายย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์
จิตใจให้เข้มแข็ง
อืม
แข็งแรงนะ
จิตใจให้เข้มแข็ง
ในฐานะที่ครูเต้าเป็นลูกได้ดูแลอยู่ สิ่งบางสิ่งบางอย่างก็ตามที่มีผลกระทบต่อจิตใจอะเราจะมาเล่าให้ท่านฟังไหม
อ๋อ
เรามีเข้ามา
ค่ะก็ ปกติมันก็มีบ้างแต่ว่าบางทีไม่อยากให้แม่รับรู้
อืม
รู้ไปก็คิดมากเฉยๆอะค่ะบางทีเราก็ไม่บอกอะค่ะ
อืม อืมอืม
เราก็จริงๆเราก็มีเรื่องที่จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างไหนจะหลานไหนจะลูกไหนจะอะไรไม่รู้สวนเฟินหลายอย่างแต่บางอย่างก็ไม่บอก
อืม อืม อืมอืม
บอกไปก็เดี๋ยวท่านจะเครียด
อืมที่อาจจะกังวลแทนเรา
ไม่บอกอะ ก็เหมือนกับว่าเราโกหกอะโกหกเพื่อให้ท่านสบายใจโกหกไปเถอะไม่บาปหรอกคิดว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม <laughs> อ่า
พอดีเราเป็นคนที่ จิตใจรื่นเริงแจ่มใสประมาณนั้นแยกแยะได้
อ่าอ่า อ่า
ถึงเวลาสนุกสนสานเฮฮาก็ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยถึงเวลาทำงานก็ทำหน้าที่ต้องเป็นหน้าที่ ค่ะมันเป็นหน้าที่
จ้ะก็ จ้ะ
ที่จะต้องดูแลหลานดูแลแม่ดูแลสวนดูแลทุกอย่างเพราะน้องชายอยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม
รับผิดชอบทุกอย่าง
อืม อื
หลายอย่าง
มอืม ก็ถือว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอย่างน้อยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสคุยกับโยมแม่นะแล้วก็โยมครูเต้าด้วยนะ
จ้ะ จ้ะ
ท้ายที่สุดนี้อาตมาก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากบุญกุศลที่โยมแม่ประพฤติปฏิบัติมาตลอดนะแล้วก็โยม ครูเต้าได้เป็นมา
ค่ะ
ในทุกภพทุกชาติเหมือนกันรวมทั้งบุญกุศลที่อาตมาบำเพ็ญมา ขอจงมาเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัยให้โยมแม่แล้วก็ครูเต้ามีแต่ความสุขความเจริญในร่มเงาพระพุทธศาสนามีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดไปด้วยเถิด
ก็ขอกราบ ให้ท่าน อยู่จำพรรษาที่นี่นานๆนะคะ <laughs> อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของหมู่บ้านเรา
โอ้อันนี้
เพราะทุกๆคนเห็น จริยวัตรของท่านงดงามค่ะ อยากจะให้ท่าน
โยม
ให้อยู่นานๆ
อยู่นานๆช่วยกัน
โยมเดี๋ยวโย
รักษาวัดศึกษาวัดนะคะ เพราะว่าบ้านเราเริ่มใส่ท่านเยอะค่ะ
มเดี๋ยวนะโยม มัน คืออาตมาเนี่ยแม้จะอยู่สั้นๆก็จริงนะ
ค่ะ
กับที่นี่ ผูกพันก็จริง <coughs> ยังไม่ถึง3 เดือนนะ แต่เห็
ถ้าจะให้
นจิตใจของโยมที่นี่มีน้ำใจดีมากนะ แต่ว่าโยมบางทีบุญกุศล อาตมาอาจจะทำมาแค่นี้ นะ คืออย่างนี้ อาตมาก็ มีความคิดก็ตั้งใจแล้วคุยกับพระเพื่อนที่มาวันนั้น
ค่ะ
นะบอกเอาไปกันเดี๋ยวก็ไปกันไม่ว่ากันนะ คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะโยมอยู่ปกติก็อยู่ได้อยู่แล้วนะถ้าอาตมาเป็นคนก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่วันหน้าวันหลังมีโอกาสนะอาตมาก็จะมาเยี่ยมเยียน นะแต่ช่วงนี้ก็ ปล่อยให้อาตมาก่อน นะอย่าเพิ่งโยมอย่า เพิ่งไปบีบคั้นอาตมา
ไม่ค่ะคือท่านต้องการหรือว่าเสนอแนะอะไรที่จะให้เราแบบ
<laughs> นะอย่าเพิ่งไปบีบคั้น คือ
ไป อะไรอ่ะไปรับใช้ท่าน
เอาไม่ มี
ไม่เต็มใจค่ะเต็มใจเป็นโยมอุปถาก
คือเจริญพรโยมนะคือได้มีความตั้งใจว่าคืออาตมาเนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจนะครับในฐานะก็เหมือนโยมบ้านปลายชีวิตก็เหมือนโยมแม่เนาะเราก็ อยาก ใช้สภาวะจิตให้มันอิสระ
ค่ะ
นะให้มันสบายไม่อยากไปติดอะไรทั้งนั้นนะที่อาตมาเดินธุดงค์คือไม่อยากติดโน่นติดนี่ติดลาภสักการะติดญาติโยมติดเกินเหตุ นะ ฉะนั้น โอกาสที่อาตมามีโอกาสได้มาที่นี่ก็ได้มาสัมผัสเป็นประสบการณ์เป็นสิ่งที่ดีๆ
ถือว่าเป็นบุญวาสนาค่ะ <laughs> ที่ได้เจอท่าน เพราะเริ่มใส
อาตมาก็จิตก็ได้ระลึกถึงนะโยมตลอดเวลาแต่ว่า จะให้อาตมารับปากโยม
ค่ะ
ขออาตมาขอเที่ยวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ขอไปก่อนนะเพราะว่า
ค่ะสาธุค่ะ
ก็น่าจะอีกไม่หลังวันพระไปอาตมาก็อาจจะเดินทางนะ
อ๋อ
วันพระไหนคะ
เดินทาง ก็วันพระที่จะถึงเนี้ย
อ๋อ
แปดเป็งวิสาขบูชาได้เหรอคะ
ไม่รู้อ่ะในวันพระวันที่8นะวันที่9หรือวันที่10เนี่ยอาตมาก็จะคงจะลาญาติโยม
ไม่วิสาขบูชาท่าน
ไม่รู้ไม่ดูปฏิทินเลย
วันไม่ใช่วิสาขบูชาเนี่ยมีประเพณีของวัดพระธาตุจอมปิงนะคะ
อ๋อนั่นอีกพระหน้าโน้น
ประเพณี เป็นวันที่ตรงวันที่15รู้สึกจะ15วิสาขบูชาประเพณีแปดเป็งของสองตำบลเราพระทุกรูปที่ต้องไป เข้าโบสถ์ตรงนั้นหมดเลย
เหรอ
ก็ขอนิมนต์ท่านให้อยู่ หลังจาก แปดเป็งให้เสร็จสิ้นเถอะค่ะ
เหรอ เราก็ไม่เคยเห็นประเพณีเขาเหมือนกันนะ
ค่ะดูซะหน่อยเขามีประเพณี
แต่มีเห็นพระพูดคุยอยู่เหมือนกันนะหลวงพ่อเขาก็พูด
ค่ะเมื่อก่อนจัดใหญ่มากแต่ช่วงหลังโควิดเนี่ยก็ลดไปเยอะ
เหรอ เหรอ
เมื่อก่อน เคยนำนักเรียนมาทำกิจกรรม
เหรอ
ค่ะมีส่งน้ำพระธาตุด้วยค่ะ
เหรอ
ถ้าท่านไปแล้วก็ชาวบ้านก็เหงาเลย
อ๋อไม่เหรอโยมไม่
ก็นิมนต์ให้ท่านนั่นก่อนเถอะค่ะ
เอาอย่างนี้สั้นๆตรงนี้อาจจะมารับปากก็เดี๋ยวอยู่ให้จบงานพระธาตุด้วยกัน
อันนิมนต์ให้ท่าน ใช่ใช่
นั่นแหละ
อ๋อ
ก็ได้ นะ แต่ว่า
นึกว่าจะอยู่นี่นาน
ถ้าท่านจะ ไปแสวงบุญก็อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะ
อืม
ถ้าจะสะดวกท่านอ่ะ ไม่ต้องว่าหลังที่15ไม่ต้องอ่ะหมายความว่าประมาณเดือนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปจำกัดเวลาค่ะ
อืม อืม
คือขอเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาขออีกก็ แล้วแต่ท่านสะดวกแต่หมายความว่าเราไม่อยากจะรับปากเดี๋ยวจะว่า
อืม อืม
มุสาอีกเนาะ
ใช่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 
ค่ะ แล้วแต่ท่านสะดวกแต่
นะโยมแม่นะนี่ อาตมาเนี่ย มาครั้งแรกเขาไม่ได้คิดว่าตั้งเป้าจะมาอยู่มาจำพรรษาที่นี่
อ่า
หรือว่าแวะมาเยี่ยมพระเพื่อน
อ๋อ
ในความคิดอ่ะนะแวะเขาก็โทรคุยกันไง
อ๋อ
แวะมาเยี่ยมพระเพื่อนเอาเขาอยู่ดีมีสุขสบายก็โอเคดีแล้วนะ อาตมานี่ชอบไปเรื่อยๆใช่ไหมพระธุดงค์อ่ะมันไม่ติดยึดอยู่ที่ไหนสักแห่งอยู่แล้ว
พระเพื่อนนี่หมายความว่าไม่จำเป็นต้องอายุเท่ากันใช่ไหมคะ
ส่วน
พระชุมพลแก่กว่าใช่ไหม
ก็เห็นเขาบอกปีเดียวกันแต่ว่าอาตมาไม่รู้
ไม่รู้เราไม่รู้พศ
เราไม่รู้นะไม่รู้พศนะ เพราะว่า <coughs> ไอ้ตรงนั้นไม่ซีเรียสหรอกเขาเรียกว่าสาธมิกสาธมิกก็
ค่ะ
คนที่มีธรรมเสมอกันนะสาธมิกเขาชักชวนมาก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะ เจตนาอาตมาอยู่แม่ก็คือ <laughs> จะไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แสวงบุญเหรอคะ
ต้องการ สลัดบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจ
อ่า
นั่นแหละ ทั้ง เสนาสนะคือที่พักที่พิงอาศัยนะหรือแม้แต่ลาภสักการะเนี่ยโยม มามากๆว่าโยมบอกอยู่ที่นี่ไม่อดหรอก เนี่ยโยมพูดคำนี้นะรู้สึกเมื่อวานนะโยมพูดถูกไหม อยู่ที่นี่เรื่องปัจจุบันใจไม่อดอ่ะยิ่งไม่ต้องพูดเลย <laughs> ไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าอาตมาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะ พอเดินธุดงค์มาไม่ใช้เงินสักบาทก็อยู่ได้โยมไม่มีปัญหาหรอกนะ
ไม่ค่อยจะอยู่นานเป็นร่มโพร่มไทรชาวบ้านนะ
แล้วอาตมา มาดูวัดของครูบาคำปันอาตมายิ่งตะลึงเลยอาตมาชอบเลย อาตมาดูคติธรรมท่านในหนังสือนะที่อาตมาโพสต์ลงในคลิปอ่ะ นะ
ค่ะ
ท่านบอกว่า มันให้ข้อคิดเยอะนะท่านบอกว่าอย่า ไปทำให้ตัวเราทุกข์เลย แล้วเงินทองกฐินผ้าป่าก็อย่าไปสนใจเลยแล้วแต่โยมก็ทั้งจะทำอะไรก็แล้วแต่เขา
อ่า
นะอาตมาชอบเนี่ยอาตมาอยู่ที่นั่นเหมือนกันอาตมาไม่เคยแตะเรื่องเงินทองอ่ะ กฐินผ้าป่าเอาโยมทายกเอาดูแลไปจัดการไม่ต้องไปยุ่งเขาจะทำอะไรเรื่องเขา
อืม
ไม่งั้นเราปวดหัว
อ๋อค่ะ
หลวงตา